ดูดันขยำปูน
Orange oranges.
ตั้งไข่ล่ม ต้มไข่กินอายืน ยืนนะ ตั้งไข่แล้วตั้งไข่ตั้งไข่ ตั้งไข่แล้วตั้งไข่ตั้งไข่ อ่ะตั้งไข่ แล้ว
A red tractor.
ตั้งไข่ครับตั้งไข่ ตั้งไข่ล่มต้ม ไข่กิน
A brown box.
ไข่ตกดิน กินไข่เด้อกินไข่อะไข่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 
Orange oranges.
เอาเนี่ยเอาหัวเนี่ย เนี่ย เอาหัวเนี่ย
Ooh, what is that?
ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ยมานั่งทับคน
มันชอบอยู่กับคนอื่นอย่างงี้เลยเขาไปนั่งเบียดเขาไง แม่ดูมันจ้องทีวี
เอา เอาหัว
อู้ dancing dancing
Dancing แล้ว
dancing นั่นน่ะ ทีนึงอะนะ dancing dancing
เอา dancing แล้ว
ง่วงละ ช่วยกันเกา เจ้าของผมก็เกา อันน่ะ
ให้มันคันอะไรนั่นน่ะ อ่ะ dancing dancing dancing
นั่น น่ะนั่นน่ะ มือน่ะทำอย่างไว้นะ
dancing dancing
โอ้ dancing
ง่วงง่วงก็ง่วง
ง่วง
เอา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 ใหญ่เลยเอาเอาเอา
<laughs>
ทำ คันขนาดนั้นเชียวนี่ ง่วงอ่ะโว้ย เอาเอาเอาคันเขา